ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะ ก็เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมันมีอัปเดตเข้ามานะครับ 0.59.3.10 นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าอัปเดตมาช่วงไหนนะ ผมก็เข้ามาเมื่อกี้นี่แหละนะ ก็คือวันนี้นะครับ เป็นวันที่ 27 นะ เมษายนนะ วันที่ผมเข้านะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่าอัปเดตวันที่เท่าไหร่นะ โอเค ก็อันนี้เป็นอัปเดตบนคอมนะ ซึ่งบนคอมเนี่ย อันนี้คือเข้ามาครั้งแรกนะครับ กำลังจะกดเข้าเกมละ ตัวหนังสือมันดูแบบ มันก็โอเคอ่ะ มันดูเรียวๆดีเนาะ แล้วก็มันจะมีโหมดขึ้นมามุมขวาบนนะครับ เห็นไหม มันจะมีคำว่าเล่นออฟไลน์นะครับ บริการประกาศนะ มีเล่นออฟไลน์ด้วยเหรอ โหมดเล่นคนเดียวรองรับเฉพาะ map ที่เล่นคนเดียวเท่านั้น โปรดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และรีสตาร์ทเกมเพื่อใช้ฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ ก็เขาก็จะแยกเป็นโหมดออฟไลน์และออนไลน์นะ โอเค ลองเข้าเกมกันดีกว่านะ 0.59 แล้วอ่ะ ก็ไม่ห่างจากเซิร์ฟจีนเท่าไหร่เนาะ เซิร์ฟจีนมันเป็นเวอร์ชั่น 1 กว่าๆนะครับ เซิร์ฟไทยก็ 0.59 ละ 59 แล้วก็ไป 1 เลยใช่ไหม <laughs> หรือเปล่านะครับ โอ้ตัวหนังสือมันดูแบบ น่ารักดีเนาะ ก็ดูเรียวๆดีเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ผมก็ชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันโอเคกว่า มันดูสบายตาดีนะ เห็นไหม ตัวหนังสืออ่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรมาบดบังนะครับ นี่ โอเคเลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าแพทนี้มีอะไรบ้างนะครับ รดน้ำต้นไม้แป๊บ <laughs> ไม่ได้เข้ามานานหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย ร้านค้า ก็ โอ้โห รู้สึกว่าจะมี skin เข้ามาเนาะ เดวี่บูดิ เงาจันทา เอรีน ไทหลิน ผู้พิทักษ์สวรรค์ยูนิ โอเค อันนี้รู้แล้วเนาะ จากคลิปเก่าๆนะครับ ก็น่าจะมีอยู่ 5 ตัวนี้มั้ง เท่าที่ผมไม่เคยเห็นนะ <laughs> ข้อมูลคืออะไรเอ่ย เป็นตัวละครที่ยังไม่เข้าเหรอ หรืออาจจะเป็น ตัวละครที่อยู่ในไอ้นี่อะ ตัวละครที่ต้องสุ่มกาชาหรือเปล่า ไทหลิน ความจริงซ่อนอยู่ในป่า ความลึกลับซ่อนอยู่หลังหุบเขา ว่ากันว่าความรู้มาจากสมองที่ฉลาด แต่ใครจะรู้ว่าปัญญาส่องประกายผ่านการฝึกฝน ก็คำอธิบายนะ เอวารีน ข้ามแม่น้ำเดินผ่านภูเขาฟังเสียงนกร้อง ดมกลิ่นดอกไม้ถ้าผีเสื้อเล็ดลอดเข้ามาในกระเป๋าฉัน ไม่ต้องกลัว ฉันจะปล่อยคุณเป็นอิสระ เงาจันทร์ นักเต้นที่ว่องไวและแม่นยำซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ความว่องไวพร้อมหมวกสีเขียวเข้มเป็นจุดเด่นของเธอ ผู้คนไม่รู้จักชื่อของเธอ พวกเขารู้เพียงว่าภายใต้เงาของจันทร์จะมีหญิงปริศนาปรากฏตัวเพื่อลงโทษ คนชั่วร้ายนะครับ ต่อไปบูดิ บูดิอาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สวยงาม แฟชั่นมีความหมายมากกับเขา สิ่งที่เขาชอบคือการขี่มอเตอร์ไซค์เลียบชายหาดและเพลิดเพลินกับลมทะเลกับเพื่อนๆของเขา <laughs> โอเคนะ พอจะเข้าใจนะตัวละครตัวนี้มาจากแถวไหน เดวี่นะครับ เดวี่ร่ายรำตามที่คุณยายเคยพร่ำสอนเขาเมื่อตอนยังเด็ก การรำทำให้หวนคิดถึงแสงแดด ลมทะเลและกลิ่นใบปาล์มอันสดชื่นนะ ชุด ก็ <laughs> ไม่ต้องสืบกันเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับของไทยนี่แหละ ก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้แฟลช อันนี้ก็ซื้อละ โอเค กาชา ไม่มีอะ ชิ้นส่วนมาแล้ว อันนี้นกกระดาษนะครับ กระเรียนดาว กระเรียนโคมไฟ แล้วก็กระเรียนสายลม กระเรียนตรงไหนเนี่ย ว่านกกระดาษนะ ความหมายของนกกระดาษก็น่าจะเป็นนกกระเรียนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่นี่คือเป็นคำเขาเขียนว่ากระเรียนอะ นักเดินทางในทะเลหมอก อันนี้เราพูดแล้วเนาะ มีอะไรอีก เดี๋ยวลองไปดูในไอ้นี่กัน โหมดพัฒนา อ่ะ สุ่ม ขอดูหน่อยนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชึบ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  คลิปก่อนนะ มีน้องเข้ามาบอกนะว่า แพท ของเซิร์ฟเวอร์จีนเนาะ เขามีหมูเข้ามาใช่ไหม ผมไม่ได้สังเกตนะครับ ก็อนาคตเซิร์ฟไทยก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะ น่าจะมีหมูเข้ามานะครับ แล้วก็ มีโต๊ะคราฟใช่ไหมที่เปลี่ยนไป เห็นในกลุ่ม อ๋อนี่ไง เขาโพสต์บอกนะครับว่า โต๊ะคราฟเปลี่ยนไปเนาะ แล้วก็ ค้อนสามารถวางกับพื้นได้ใช่ไหม โต๊ะคราฟพวกนี้คืออะไรเอ่ย โต๊ะคราฟที่ไม่สมบูรณ์ โอเค แสดงว่าโต๊ะคราฟเนี่ยเขาลดจำนวนลงนะครับ ให้เหลือแค่โต๊ะคราฟแบบอันใหญ่อ่ะก็คือโต๊ะคราฟที่มันระดับสูงสุดอันเดียวนะครับ เขาคงจะคิดว่ามันคงไม่จำเป็นเนาะที่มันจะต้องแบบ แยกย่อยไปขนาดนั้นนะครับ อ่ะฮะ ยังไงเอ่ย อุ๊ย เดี๋ยว เอาวางกับพื้นเหรอ อันนี้ ค้อนเหล็กแห่งการสร้าง หรือว่าเอาค้อน หรือว่าเขาจะเก็บเฉพาะค้อนไว้หรือเปล่า แบบถ้าเราจะสร้างเนี่ย แล้วก็ อ๋อไม่ใช่อ่ะ อ้าว ค้อนลอย <laughs> อ้าว เดี๋ยวฟังเสียง ฟังเสียง ถ้าเอาค้อนทุบมันจะเป็นเสียง อ๋อ แบบนี้นี่เอง โต๊ะคราฟพวกนี้ทำยังไงเอ่ย มันจะต้องมีเมนูบอกใช่ไหม โต๊ะคราฟที่ไม่สมบูรณ์ก็ใช้ท่อนไม้คูณ2บวกกับ ก้อนหินคูณ2นะครับ ในนี้บอกใช่ไหม บอก แต่ถ้าเป็นโต๊ะคราฟที่สมบูรณ์ ใช้เพื่อสร้างไอเทมระดับสูงสุด ยังใช้ในการสร้างรูน ฝังประเมิน ก็สร้างรูนฝังรูนประเมินรูน และซ่อมแซมไอเทมได้อีกด้วย โต๊ะคราฟได้มาจากการถือผลึก การสร้าง แล้วคลิกที่โต๊ะคราฟว่างเปล่า คุณสามารถสร้างไอเทมเพิ่มเติมและแสดงสูตรที่ปลดล็อกทั้งหมดได้ แสดงว่ามันจะต้องมีแร่ตัวใหม่เข้ามา ขอดูหน่อย มันจะต้องมีแร่ที่ใช้กับโต๊ะคราฟเพื่อสร้างมันออกมาใช่ไหม อยู่ในจิปาถะหรือเปล่า นี่ไง ผลึกการสร้าง ผลึกการสร้างที่ดูเหมือนจะใช้สำหรับอัปเกรดโต๊ะคราฟ ใช้อัปเกรดโต๊ะคราฟเหรอ ผลึกการสร้าง นี่ไงเห็นไหม มันก็จะกลายเป็นโต๊ะคราฟที่สมบูรณ์ ก็แสดงว่า ต่อไปเนี้ย ละครพวกนี้ใช้ทำอะไรอ่ะ คือผมขอปรับเป็นโหมดการเล่นดูหน่อย ยังไงอ่ะ ไม่คือ แล้วผมจะสร้างของยังไง เพราะว่าถ้าเราคลิกขวามันจะเป็นวางไปเลยอ่ะ เอาไปวางกับโต๊ะ ไม่ใช่อ่ะ ผลึกการสร้างเหรอ สงสัยจะต้องทำคลิปนี้ละ <laughs> ตามหาผลึกการสร้าง โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็ไปหาข้อมูลมานิดนึงนะครับ เขาบอกว่าได้จากผีตาเดียว ผีตาเดียวก็คือเจ้าตัวเนี้ย ใช่ไหม ได้รับค่าประสบการณ์ เดี๋ยวลองดูนะ ใช่ผีตาเดียวตัวนี้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ จะลองสังหารเขาดูนะ ขอเป็นธนูแล้วกัน ฮัลโหล แป๊บหนึ่ง ผมขอธนูนี้เลยแล้วกัน จะได้แรงๆ มันก็ไม่ต่างกันเลย นี่ไง โอเคนะครับ ก็ได้จากผีตาเดียวจริงๆด้วยนะ ผลึกตัวนี้นะครับ ผลึกการสร้างเนี่ย ได้จากนี่เลยนะครับ เจ้า มนุษย์ดาวเปลวไฟนะครับ ซึ่งก็จะเกิด ในถ้ำก็มีนะ ลงไปในถ้ำชั้นลึกๆนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเจอเหมือนกันนะครับ แต่ ก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนในถ้ำนะครับ หรือเปล่า <laughs> ก็คือมันก็เจอหมดอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าแผ่นเนี้ยเขาจะให้เจอเยอะเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยว จะลองเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะ อ่ะฮะ เท่าที่ผมรู้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวถ้ารู้อะไรอีกก็ จะมาบอกแล้วกันนะครับ ไปดูในไอ้นี่หน่อยซิ ของขวัญ กิจกรรมต่างๆ ก็มีของแจกเรื่อยๆอะไรเอ่ย ชาไข่มุก ใช้ทำอะไร ได้รับจากกิจกรรม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ ถือว่าอัปเดตครั้งนี้ก็โอเคดีนะ ดูเรียวๆดีนะครับ ไม่ได้ดูแบบ ยังไงอะ คือมันแบบ ถ้าเป็นแต่ก่อนมันก็อาจจะดูรกๆหน่อยเนาะ แต่ตอนนี้มันดูแบบตัวหนังสือเรียวๆดูโล่งๆดีนะครับ หรือเปล่านะ หรือว่าผมคิดไปเองนะ แต่ผมดูแล้วมันดูโล่งดีเนาะ ผมก็ชอบแบบนี้แหละนะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่ถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ